สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาชมบอนสีที่เลี้ยงนอกตู้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า เราเลี้ยงอะไรไว้บ้างนะคะ นอกตู้ อันนี้เป็นตัวแรกเลย เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ที่ผสมเองแบบว่าใบใหญ่มากนี่เลยนะคะ ใบใหญ่มากเลยนะคะ สีสวยก็คือใบหนาแข็งแรงนะคะนี่ แล้วก็ส่วนต้นนี้จะเป็นกุมภกันอาสาค่ะ ส่วนน้องต้นนี้จะเป็นหงเหินนะคะใบใหญ่พวกนี้จะเป็นแบบว่าไม้ก้านยาวๆนะคะก้านดำก้านยาวจะแบบออกแข็งแรงนิดนึงกุมภกันอาสาก็เป็นก้านยาวเช่นเดียวกันนะคะสูงมากอันนี้น่าจะ2ไม้บรรทัดแล้วนะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นเงาสุรเซนนะคะโตขึ้นเขามีหูใต้ใบนะคะอันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีนะคะ ใบยาวใหญ่สีจะกัด ออกชมพูนะคะชมพูขาวๆนะคะก็เป็นไม้ก้านยาวเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็2ฟุตกว่าไปแล้วนะคะเป็นก้านดำ เป็นไม้โบราณนะคะส่วนอันนี้จะเป็นฟลอริดามูนไลท์แต่น้องโตช้ามาก อันนี้ปลูกมาปีกว่าแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้แตกหน่อ ส่วนอันนี้ก็ ชื่ออะไรไม่ทราบจำไม่ได้นะคะนี่ ก็จะมีหลายอย่างเลยอันนี้เป็นเบญจรงค์น้ำทองแต่ว่าแบบไม่ด่างนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้ฝาก้านดำ ส่วนต้นนี้ก็ จะเป็นม้าเฉียวนะคะ ได้มาในนามม้าเฉียวนะอันนี้แต่น่าจะเป็นคนละหน้านะคะกับม้าเฉียวอันโบราณนะคะ เลี้ยงนอกตู้ก็สวยนะคะอันนี้ ต้นนี้จะเป็นชายชน หนุมานออกศึกค่ะเลี้ยงง่ายแต่กอไวแล้วก็ ใบใหญ่มีหูใต้ใบนะคะอันนี้ ต้นนี้มันมีล้อมเพชรค่ะแต่ว่ายังไม่โตนะคะยังเป็นเด็กอยู่เลยส่วนต้นนี้ใบยาวๆนะคะ เป็นลูกไม้ค่ะ อยากต้นนี้นะคะเป็น นางกากนาสูรค่ะแบบแผงนะคะนี่ใบใหญ่ ส่วนต้นนี้จะเป็นเทพนรสิงห์เขาจะมีแข้งนะคะแต่อันนี้รู้สึกว่าแข้งจะหลุดนะ ค่ะเดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันต่อเลย ก็จะเป็น จริงๆอ่ะเขาเป็นต้นเดียวกันหมดเลยแต่ว่าเหมือนกับว่ามดเขากินรากนะคะเขากินรากไปแล้วมันก็จะแตกต้นมาเยอะเลยแต่ว่าเหมือนแบบว่า ใกล้ๆจะตายอ่ะแต่ว่าเขาจะแตกต้นมาประมาณ10ต้นได้ก็เราก็เลยใช้วิธีนี้เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ แล้วก็เอาออกมาแยกหน่อแยกหน่อเสร็จแล้วก็ใส่ดินนะคะอันนี้แบบโตเร็วมาก ตอนแรกต้นนี้เดียวนะคะแยกแบบว่าแตกเป็นก้อนเล็กๆตอนแรกนึกว่าเป็นอะไร ที่ไหนได้แงะไปนะคะมดกัดนะคะมดกินหัวหมดเลยนะคะก็เลยแตกหน่อมาประมาณ10หน่อ แล้วก็เลยเอามาแยกนะคะล้างแล้วก็แยกใส่ถุงใส่ปลูกดินปกติเลยค่ะแล้วก็ ผสม M นะคะ M นิดหน่อย M 150เนี่ยแหละแล้วก็บวกกับน้ำเปล่าก็แช่มัดปากถุงไว้แบบนี้นะคะ ตอนนี้โตเร็วมาก และนี้เป็นฮกหลงขาวค่ะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ออกจะใบเปิดๆนิดนึง เพราะเดี๋ยวว่า เขาจะมี แข้งนะคะมีแข้งแบบนี้ เขาจะมีแข้งด้วยเดี๋ยวจะให้เขาโตกว่านี้อีกนิดนึงนะเดี๋ยวก็ น่าจะมีแบ่งปันนะคะเดี๋ยวรอเปลี่ยนดิน ปลูกแบบนี้นะธรรมดา มีอ่างบัวบ้างวางต้นบอนไว้บนอ่างบัวบ้างแบบนี้นะคะอันนี้ก็ เป็นเจ้าปอแก้ว อ๋อพอเลี้ยงนอกตู้แล้วใบแข็งแรงอ๋อเขาออกดอกว่าแล้วทำไมชักก้านสั้นนะคะ ต้นนี้พรหมฤาษีค่ะพรหมฤาษีเขาก็ จะแบบ มีทั้งมัคควานด้วยนะคะมัคควานกับพรหมฤาษีจะคล้ายกันแต่ว่าพรหมฤาษีจะเป็นก้านแดง มัคควานก็สีก้านจะออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะก้านเดียวกันนี้เลย น้ำตาลแบบเข้มๆนะคะ ต้นนี้จะสักกับนิมิตค่ะก็คือต้นเดียวกับ มัคควานรังสรรค์นะคะแต่ว่าเขาจะไม่เป็นป้ายนะคะ เป็นใบแบบสีชมพูนะคะแต้มๆแบบนี้ทั้งใบนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็ <laughs> นางวิชุดานี่ก็ต้องแบบจดชื่อไว้ทุกกระถางหลายชื่อจะลืมอันนี้ นางวิชุดานะคะ โอเคก็ ยามเย็นก็บรรยากาศจะร่มรื่นนิดนึงนะคะ พญาพันวังค่ะแยกหน่อมา พญาพันวังเขาแตกหน่อดีนะคะแล้วก็เลี้ยงง่ายด้วยนี่เลยดูกอใหญ่แบบนี้เลยนะคะพญาพันวังค่ะอันนี้เลี้ยงน่าจะได้สักปีกว่าๆนะคะ อันนี้เจ้าจักรพรรดิก้านยาวเช่นเดียวกันนะคะ2 ฟุตแล้ว ส่วนต้นนี้เรือนหลวงนะคะ อันนี้น่าจะเป็นฮองเฮานะคะ ฮองเฮา ใบหนานะคะ ต้นนี้นะคะได้มาในนามพระพันวษาค่ะ สีจะออกแดงกำมะหยี่กำมะหยี่นิดนึงนะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะ ใบหอกเหรอ <laughs> ลูกไม้ใบหอกนะคะ แล้วก็ต้นนี้ ทศกัณฐ์นะคะ ต้นนี้ก็เจ้าจักรพรรดิแบบไม่ด่างนะคะ เดี๋ยวเขาจะออกตัดแดงกว่านี้อีกแดงแดงแดงชมพูชมพูนะคะแดงแดงชมพู อันนี้ไก่ทองประเสริฐ ส่วนต้นนี้น้องจะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้กระดูกชมพูเข้มๆนะคะ เลือดหมู ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ อันนี้จะ ลูกไม้ ใบดาบเนาะ นี่เรียกหอกหรือดาบเนาะ นี่ค่ะใบเป็นสีเลือดหมูนะคะ เข้มๆส่วนอันนี้นะคะ ลูกไม้ใบหอกค่ะ ต้นนี้ปราสาททอง ส่วนต้นนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะ ตรงโซนนี้จะมีแบบว่าแดงๆเข้มๆ ส่วนต้นนี้จะเป็นลูกแม่กองนะคะ ทั้งกระถางเลยเป็นลูกแม่กองหมดเลย ส่วนต้นนี้จะเป็นยุทธหัตถีเป็นไม้เพาะเมล็ด แต่ว่าอันเนี้ยใบเขาจะแปลกจะออกมายาว อันนี้ก็จะเป็นใบแบบ ออกยาวๆนิดนึงเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วของเขาจะเป็นแบบใบไทยนะคะ ใบไทย เดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่เขา อันนี้หนุมานเข้าเฝ้าใช่ไหมเอ่ย อันนี้แบบเขาจะเป็นกอเป็นพุ่มดีนะคะ เลี้ยงนอกตู้เป็นกอสวยนะคะ ส่วนต้นนี้มีโอ้โหสีแบบสวยมาก เป็นนายจันหนวดเขี้ยวค่ะ เลี้ยงง่ายด้วยนะ บอกเลยว่านายจันหนวดเขี้ยวเนี่ย แต่กอเก่งมาก แล้วก็เป็นไม้ก้านดำ เราอาจจะชอบเลี้ยงแบบว่าไม้ก้านดำๆนะคะ รู้สึกว่าเขาแบบว่าแข็งแรงดี เนี่ยสวยนะคะ เดี๋ยวจะแยกหน่อไว้ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจกดติดตามไว้นะคะ นี่ก็ชื่ออะไรเนาะจำชื่อไม่ได้นะคะ ได้มานานแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ฮกหลงหรอกอันเนี้ย ส่วนต้นนี้สมหวังนะคะ แต่ว่าโตช้าสมหวัง ส่วนนี้ก็เป็นนางไหมค่ะ นางไหมก็เลี้ยงนอกตู้สวยนี่ ส่วนมากเราจะสะสมแบบว่าไม้ก้านดำๆนี่ค่ะ ส่วนต้นนี้เป็น อะไรเนาะเดี๋ยวนะ ธิดาสวรรค์ค่ะนึกออกแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นนึงไว้คนละที่นะคะ แสงคนละแสงอะ่ะ เดี๋ยวจะดูว่าสีเขาแตกต่างกันมาก ทั้งที่เป็นต้นเดียวกัน แต่อันนี้คือตอนแรกต้นมันหักเราก็เลยเอาหัวของเขาว่าจอมของเขามาฝังใหม่เป็นอันนี้ แต่กระถางนั้นอะ จะเป็นหัวนะคะ จะเป็นหัวเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเดินไปดู เดินไปเลย เดี๋ยวจะพาไปดูว่าแบบว่าเวลาบอนสีเราเลี้ยงคนละที่คนละแดดเนี้ยสีมันจะแตกต่างกันมาก อันนี้เข้ามาแล้วนี่ ต้นเดียวกันหัวเดียวกัน ทุกคน คือสีอะไรนี่ อะไรนี่นางเป็นหัวเดียวกันเลยแต่ว่าอันนี้นะตอนแรกหัก ต้นเขาหักก็เลยเอาไปใส่กระถางใหม่แต่ว่าไว้คนละที่แต่อันนี้อันที่เป็นหัว เขาแตกมาใหม่เป็นสีแบบนี้ สวยมากธิดาสวรรค์นะคะมีต้นเล็กเบบีนะเดี๋ยวแล้วให้เขาโตอีกนิดนึงเดี๋ยวว่าจะเอามาแบ่งปันกันเผื่อท่านเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะออกแบบว่าสีเข้มๆนิดนึง เวลาหัวแก่เขาก็จะสีแบบอ่อนๆขึ้นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ดูชัดๆความแตกต่างของ แสงนะคะทั้งๆที่เป็นหัวเดียวกัน <laughs> ต้นเดียวกันนะคะอันนี้เป็นจอมอันนี้เป็นหัว คือสีจะแตกต่างกันแบบนี้เลยดูออกใบมาใหม่สีแบบโหสะดุดตามากธิดาสวรรค์นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะ ตอนนี้ก็พยายามแบบว่าถ้ามีหน่อจะแยกไว้อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ อันนั้นลูกแม่กอง ส่วนต้นนี้ก็ลูกไม้นะคะสีชมพูหวานๆนะคะออกบานเย็นบานเย็น ต้นนี้ก็ลูกไม้นะคะ อันนี้พระนารายณ์ค่ะเพื่อนๆท่านใดที่ชอบแบบใบแดงๆนะคะแนะนำ สวยนะคะพระนารายณ์ ต้นนี้จะเป็นลูกไม้อันนี้ใบแข็งมาก นี่ค่ะใบแข็งมากแล้วก้านออกจะเป็นสีแบบน้ำตาลเขียวๆนี่อาทิตย์อุทัย ส่วนนี้จะเป็นนางพลิ้วโบราณนะคะ ก้านดำก้านยาวใบแข็งมากนี่ค่ะ นางพลิ้วโบราณ อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ นี่มีต้นนี้อยากแนะนำเพื่อนๆ คืออันนี้เลี้ยงนอกตู้แล้วแดดค่อนข้างที่ จะแรงนะคะ จะโดนแดดเฉพาะตอนเที่ยง ตอนเช้ากับตอนเย็นไม่ค่อยโดน นี่ค่ะ สวยแล้วก็แตกก็อันนี้มี2ต้นนะคะ2ต้นคือเขาใบดกเขาไม่ค่อยทิ้งใบนะคะเป็นทองพันช่างค่ะ อันนี้มีต้นเล็กๆแล้วนะเดี๋ยวก็จะอนุบาลสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็เพื่อนๆท่านใดสนใจก็กดติดตามไว้นะคะ อันนี้พระพันวษาเหมือนกัน พระพันวษาแดงใช่ไหมนี่ อันนี้ก็สักกันนิดๆนะคะยังไม่ค่อยได้กัดสีสักเท่าไหร่ ก็นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นลูกไม้ อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะส่วนมากจะชอบเน้นแบบว่าใบหนาๆแข็งๆก้านดำๆเพราะว่าเขาเลี้ยงนอกตู้ได้ดี ต้นนี้ลูกไม้ นี่มีเพื่อนๆท่านใดสนใจไหมเอ่ยลูกไม้อันนี้ แล้วต้นนี้ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถางก่อนนะคะ เจ้าจักรพรรดิค่ะ เจ้าจักรพรรดิมีหลายต้นนะนี่ก็เจ้าจักรพรรดิ อันนี้ก็ลูกไม้โอ้ยใบ สีแบบเปิดๆสวยๆนะคะ อันนี้ ลูกไม้นะคะ ออกแบบสีแบบหยกๆนิดนึงนะคะ การแข็งนะคะใบหนา นี่ค่ะก็ตอนนี้ก็กำลังแบบว่ารวบรวมนะคะอันไหนแปลกๆสีสวยๆก็จะมาเก็บไว้นะ อันนี้นางกิรินีเทวีใช่ไหม นางกิรินีเทวีค่ะ ส่วนต้นนี้ สีบุรีรัมย์นะ สีบุรีรัมย์นะคะ นี่ทองพันช่าง เพื่อนๆท่านใดอยากได้ทองพันช่างนะคะก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแบ่งปันกันอันนี้เป็นบอนโบราณนะคะต้นนี้เป่าบุญจิ้น เขาจะมีแบบว่าแต้มป้ายเขียวๆนิดนึง ค่ะต้นแม่ยุทธหัตถีนะคะเขาจะเป็นก้านดำนะคะ ก้านดำออกใบยาวนิดนึงก้านยาวนิดนึงนะคะแล้วก็ใบหนาถ้าเลี้ยงนอกตู้เนี่ยใบจะหนาๆแข็งๆแบบนี้นะคะ บางทีหน้าเขาจะเปลี่ยนสีนะลูกทุกคน คือเขาจะสีไม่ค่อยอันนี้นะคะเปลี่ยนไปตามฤดูนะคะตามแดดตามแสงด้วยออกกัดแบบนี้ อันนี้น่าจะตรงปกเหมือนแม่ที่สุด ยุทธหัตถีนะคะอันนี้ก้านดำเหมือนกันแต่อันนี้ก็คือเป็นไม้เพาะเมล็ดหมดเลย เป็นฝักเดียวกันนะคะเนี่ยฝักเดียวกันหมดเลยแต่ว่าใบก็จะแตกต่างกันไปอันนี้จำก้านไม่ดำ อันนี้ก็จะออกเป็นใบแบบยาวๆนิดนึงนะคะก้านไม่ดำส่วนอันนี้ก้านดำ ออกก้านดำๆอันนี้ก็ก้านดำ อันนี้ใบยาวมาก ก้านดำใบยาวเดี๋ยวลุ้นต่อว่าตอนโตจะเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้อ้อมีอันนี้อีก นี่อันนี้ อ๋ออันนี้เป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะ ลูกไม้เหมือนกัน แต่ว่าโตเขากัดสีได้อีกนะคะอันนี้ก็จะออกแบบว่า hard เข้มๆนิดหนึ่ง แต่ว่าโตขึ้นน่ะน่าจะมีขาวๆอมแบบว่าชมพูชมพูนะคะแล้วก็ปนน้ำตาลน้ำตาลดำๆแบบนี้ อันนี้ชอบสีนี้มาก แล้วต้นนี้ก็จะเป็น โทนแบบว่าเข้มๆเช่นเดียวกัน ลูกไม้นะคะลูกไม้ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบลูกไม้นะคะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยว อันนู้นนะคะได้มาในนามแสงพระธาตุอยู่ไกลนิดนึง นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดู ง้าวสุรเสนอันนี้แยกหน่อไว้หนึ่งต้นนึงกระถางใหญ่มากเพื่อนๆท่านใดอยากได้ง้าวสุรเสนนะคะก็ติดตามไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีมาแบ่งปันนะคะ นี่เจ้าจักรพรรดิอันนี้จะเป็นแบบด่าง นี่ค่ะ อันนี้มัคควันลังสรรค์นะคะทิ้งใบไปเพิ่งงอกมาใหม่นะ นี่ค่ะ นี่อันนี้ลูกไม้นะคะใครชอบสีแบบนี้บ้างนี่ใบยาวๆใบยาวๆนะคะ สวยชอบนะคะตอนนี้ชอบสะสมใบยาวๆอยู่ อ๋อชอบไม่เอ่ย แล้วก็อันนี้ต้นนี้เกล็ดมณีการค่ะสวยนะคะ สวย เกล็ดมณีการ ก้านออกดำนะคะ ชอบมากไม้ก้านดำแบบนี้ ดูบอนเก่าบอนโบราณอีกหนึ่งต้นนะคะ อันนู้นเป็นนินละเอกนะคะต้นนู้นสีใบออกแดงๆจุดๆขาวๆนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ เวลาใบแก่ๆใบหนามากใบยาวนะคะใบยาวแล้วก็ดูออกสีเขียวเขียวเข้มนะคะ กัดเป็นแบบว่าเหลือบ เลือดหมูเลือดหมูนิดนึง เขาชื่อว่าเดี๋ยวต้องดูชื่อก่อน สุมาลัย สุมาลัยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ปิดท้ายด้วยต้นนี้ไปเลยแล้วกันนะคะ บอนโบราณนะคะสุมาลัยค่ะกระดูกเขียว กระดูกเขียวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะคลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรแบ่งปันนะคะก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะ